ถือโอกาสวันครบรอบคล้ายวันเกิดของหนุ่มขาแดนซ์ฮั่นอสิริยะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมา ได้พาคุณแม่และเหล่าแฟนคลับ ไปทำบุญเลี้ยงอาหารให้กับน้องๆที่สถานแรกรับเด็กหญิงบ้านธัญพร โดยหนุ่มฮั่นได้มอบความสนุกสนานให้กับน้องๆ ด้วยกิจกรรมมากมาย ก่อนที่ตัวแทนจากแฟนคลับ จะออกมาเซอร์ไพรส์วันเกิดด้วยเค้กก้อนโต พร้อมรับคำอวยพรจากคุณแม่ ที่ทำเอาหนุ่มฮั่นของเราถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่เลยทีเดียวค่ะ
สิ่งที่ทุกคนทำให้เนี่ยมันแบบประทับใจมากๆ แล้วก็เอ่อผมอยากจะบอกว่าขอบคุณขอบคุณจริงๆนะฮะแล้วก็วันนี้เนี่ยคงไม่ใช่เพียงแค่ผมที่มีความสุขนะ ผมคิดว่าน้องๆทุก ๆ คนที่บ้านธัญพรก็คงมีความสุขเหมือนกันนะฮะวันนี้เนี่ยแล้วก็เอ่อขอบอกอีกอย่างหนึ่งแล้วกันก็ขอให้ความสุขที่น้องๆได้รับส่งผลกลับไปให้ทุกๆ คนนะฮะได้ได้มีความสุขไปด้วยกันเลยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็ยังไงขอบคุณทุกคนมากๆครับผมวันนี้สนุกจริง ๆ ครับ
นอกจากความสุขสนุกสนานที่ได้มอบให้กับน้องๆบ้านธัญพรแล้ว งานนี้ฮั่นและแฟนคลับ ยังได้รวบรวมเงินเป็นจำนวนเงิน ห้าหมื่น บาท และสมทบเงินส่วนตัวเพิ่มขึ้นอีกจำนวน ห้าหมื่น บาท ไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆอีกด้วยค่ะ